โอเคเอาวิสัท
โง่อีควายนี่
เออแล้วเสร็จ
เพราะฉะนั้น
แล้ว เปิดรับสมัครเมื่อไหร่อะไรยังไง
กรอกใบสมัครมาทางเฟซเลยค่ะถ้าใครอยากจะสมัครเจ้าหลวงของเมืองทิพย์
เออ เออ
อย่าโง่ตามกันให้หมด
เออ
ชอบมาขายขำแอปเบลตลอด
เออ
ควายจริงๆ
และแม่ก็ต้องบอกสเปคเจ้าหลวงสิว่ายังไงเออความสูงความหล่อความขาว
อ๋อ ความสูงความหล่อความดำความขาวมาแบบไหนรับได้หมด
เออ จริงเหรอ
เออ
เออ
เพราะเมืองทิพย์ไม่เอาขำ
เออไม่เอาขำเออแล้ว
เอ้าไม่เอาขำก็เอาความดีไง
เออเอาสิอยู่คู่ความดีหนึ่ง
นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ติดตามฉันอยู่ พระนางพุ่มทองคนนี้เจอตรงไหน
อ้าว
ในการบุญตรงไหนที่เราไปทำกัน เออเซลฟี่ได้ค่ะ
<laughs> เจอตรง เจอตรงไหนตีตรงนั้น
อืมลองมามาตีกูดูสิอย่าลืมนะ
เออ
เออ ว่าร่างของกูมือของกูตีนของกู
เออ
ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเอกฉันท์หมด
เออความสวย เอา แล้วเรื่องผู้ชายต่อแม่ผู้ชาย
กูไม่เล่าเพราะฉะนั้นในการของเมืองทิพย์
เออ
เป็นการที่ว่าเออเรามาพูดคุยกันแล้ว
อ่ะ เออ
ก็ขอให้มีความสุขนะคะลูกนะนะคะน้องๆนะ
เออ
ฉันอายุยี่สิบแปดเพราะฉะนั้น
<laughs> ฉันแม่จริงเหรอแม่อย่าวีนนะพี่ลิว
มึงหยุดได้ยัง
พี่ลิว
กูให้มึงทำอะไร
โอเค
นะคะฉันอายุยี่สิบแปด
อ่ะแล้ว
ก็ขอฉันจะดำรงตำแหน่งพยศที่ว่า เป็นเจ้าเมือง นะคะเป็นพระนางพุ่มทองก็ขอให้เธอทุกคน
แล้ว อ่ะ
นะคะให้ทุกคนจงประสบความสำเร็จออกมาไลฟ์สดให้แล้วคอมเมนต์มาดีๆเราก็จะได้คุยกันต่อแต่ถ้าว่าใช้กิริยาแบบเหมือนกับ
เออ เออ อ่า ลูกแม่ค้านั่งตลาด
เหมือนกับลูกแม่ค้านั่งตลาดเหมือนกับสันดานอีทิพย์กูจะเนรเทศออกนอกเมืองนะ
เออ เออ
เออจะทำการบล็อกให้สิ้น
เออ
นะคะเพราะฉะนั้นกูนั่งเมืองแล้วก็อย่าขายขำอีก
เออ เออ ก็เล่าไปเรื่องผู้ชายอ่ะแม
ผู้ชายกูไม่เล่ากูไม่มีอะไรเล่าเล่าแล้วทำไม
่ เอา
เออ